โอ้ยไม่เอาอ่ะมุกนี้มันแรงไป
อ๋อ
ไม่แรง
ถ่ายรูปใส่แล้วดิ ดูหัวดิ
ผมชี้แล้วหัวขวาแล้วหัวขวา ตื้อตื้อ
เอาแบบเสียงกัน
ทำไมใกล้จังอ๋อซูม ทำไมเราไม่ซูมอ่ะ
ครับโอ้โห ไวมาก
เอ๊ะพี่เอพี่เอพี่เอ
ให้น้องกดกันดิ
ฟังอยู่ไม่
เอาพี่เอาเริ่มเอาสิปกติชากินมื้อดึกวะคะ
แล้วแต่ครับบ้างแต่วันนี้คงไม่กินแล้ว
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ต่อดิต่อดิต่อดิ
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้ถามอ๋อฝากชิวๆถ้าทานไม่ทันก็ฝากชิวๆแล้ว
ไม่ถึงชิวๆแล้วครับแค่คิวก็หมดแล้ว
ไม่
แล้วกด
ตั้งไว้ในใจ
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับ ขอตัวนะครับ
พรุ่งนี้ไม่ไปศาลเจ้าใช่ไหม
ไม่มีครับ
อันนี้หัวเปิดไม่ไหว
หมดแรงแล้วใช่ไหม
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ต้องไปเคลียร์
พารากอนกี่โมงอ่ะ
บ่าย 2ครับ
บ่าย 2
ไม่ดูแลเนาะ